สวัสดีค่ะ นักเรียน ชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในวิชา หน้าที่พลเมืองชั้นป สาม ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ ในการเรียนผ่านคลิปวิดีโอ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงาน และส่งงานให้ตรงเวลากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เรามาอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ เรื่อง ล้ำค่าภูมิปัญญาชาติไทย ก่อนอื่น เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะคะ ว่าหน่วยการเรียนรู้ที่สองเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่น หัวข้อที่สอง วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นของชาติไทยได้ สอง เขียนชื่อภูมิปัญญาท้องถิ่นจากภาพได้ สาม เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าภูมิปัญญากันก่อนนะคะ บรรพบุรุษของคนในแต่ละท้องถิ่นได้มีการสั่งสมความรู้ความสามารถ หรือทักษะต่างๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตในท้องถิ่น โดยการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ เช่น การสร้างที่อยู่อาศัย ความรู้ในเรื่องการทำอาหาร การถนอมอาหาร การรักษาโรคแบบพื้นบ้าน สิ่งที่ชาวบ้านคิดค้นเหล่านี้ เราเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ครูจะยกตัวอย่าง ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่น การทำนาปลูกข้าว คนไทยปลูกข้าวไว้รับประทาน เพราะเป็นอาหารหลักของคนไทยค่ะ การนวดแผนไทย ซึ่งคนไทยเชื่อว่าเป็นศาสตร์บำบัดที่สามารถรักษาโรคได้ค่ะ เครื่องปั้นดินเผา เป็นการนำดินเหนียวที่มีอยู่มากในบางพื้นที่ของประเทศไทย มาขึ้นรูปเป็นภาชนะต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ การแสดงพื้นบ้าน เป็นการแสดงเพื่อก่อให้เกิดความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ต่อไปมวยไทยค่ะ เป็นศิลปะป้องกันตัวที่ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ การทอผ้า เป็นการนำเอาเส้นใยจากธรรมชาติ มาถักทอเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ภาพนี้เรียกว่าการจักสานนะคะ เป็นงานฝีมือที่นำวัสดุจากธรรมชาติ มาสานเป็นภาชนะต่างๆ เพื่อให้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ การแกะสลักเป็นการสร้างลวดลายบนผักผลไม้ โดยใช้มีดเฉพาะ เพื่อให้อาหารดูสวยงามและน่ารับประทานขึ้นค่ะ ภาพนี้เรียกว่าภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพเขียนที่แสดงเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา มักพบตามผนังโบสถ์ภายในวัดค่ะ ช่วง เวทีคนเก่ง ให้นักเรียนลองเลือกภาพกันดูนะคะ ว่าภาพใดเป็นภาพภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เราไปดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ตอบถูกกันทุกภาพเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูก็มาสรุปให้ฟังอีกครั้งค่ะ ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาหมายถึงความรู้ความสามารถและทักษะของคนในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ที่สั่งสมจากการกระทำหรือสิ่งที่พบเห็นจนเกิดความชำนาญ และถ่ายทอดสืบต่อกันมาค่ะ เช่น การทำนา การประมง การนวดแผนไทย มวยไทย การแสดงพื้นบ้าน การแกะสลัก จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้น ในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทย ควรเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมืองขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบเก้า ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าภาพที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าภาพที่ไม่ใช่ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ หน้า ยี่สิบ อีก หก ภาพนะคะทำเช่นกันค่ะ ต่อไปข้อที่สองด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเติมข้อความลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ตรงกับภาพภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ต่อไปหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อสาม ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่แสดงออกถึงการเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่แสดงออกถึงการไม่เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ คุณครูจะให้การทำแบบฝึกหัดครั้งนี้ สิบ คะแนนค่ะ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ ทุกหน้าเลยนะคะ แล้วส่งไปที่อัลบั้ม ส่งงานอัลบั้มวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณครูก็ฝากให้นักเรียนทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งงานกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ